สวัสดีครับมาพบกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับวันนี้ส่งมอบรถอีกแล้ว ลูกค้านะครับอยากไปเที่ยวภูกระดึงมากนะครับก็เลยจัดมาเลยครับลายภูกระดึงผาลมสักอยากรู้ความรู้สึกของลูกค้าไหมครับถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับเจ้าของรถตัวจริงนี่นั่งอยู่ข้างผมแล้วครับอาม่านะครับผมสนิทกันไปเจอกันวันแรกที่งานมอเตอร์เอ็กโปรักกันมากสั่งเลยว่าคันนี้ฉันต้องเอาคันนี้แล้วล่ะพอเห็นปุ๊บวันนั้นเนี่ยที่เห็นรถเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ประทับใจมาก ถ้าพูดถึงมาชอบทุกที่เลยอ่ะ
โอ้ยนี่ไงเอาใจด้วย
ถูกใจมากอย่างนี้เลย
<laughs> นี่เป็นไงล่ะของแท้ของแท้เลยนะครับผม
มาก็เวลาจะพาไปเที่ยวไหนพาเด็กๆไปเที่ยว ต่อไปนี้สบายแล้วไม่ต้องค้างโรงแรม
ครับ คือครอบครัวของอาม่าเนี่ยค่อนข้างจะ คนเยอะนะครับน้องๆอีกหลายคนอีก 2-3 คนนะครับแล้วก็จะมี
มีคุณย่าอีกคนหนึ่ง
คุณย่าอีกคนหนึ่งนะครับที่จะรวมตัวกันไปเที่ยวทั้งครอบครัวนะครับอาม่ามาถึงบูธเรานะครับยังไม่ได้เดินไปไหนเลย อยู่ที่บูธทั้งวัน ชมรถทั้งวันดูทุกซอกทุกมุม สุดท้ายแล้วบอกว่าฉันไม่เดินไปไหนแล้วนะฉันจะนั่งอยู่ที่นี่
นั่งตรงนี้แหละวันนั้นอ่ะก็นั่งอยู่นี่แหละ
ค่ะตัวอาม่าเองก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะนี้
ตีว่า80อ่ะ
ตีสัก80อันนี้ไม่ได้บอกต่อกันนะจริงๆจะลดให้นะ <laughs> รถคันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราทำมาเพื่อผู้สูงอายุด้วยนะครับผมเราก็จะมี option เพิ่มเติมให้ตามที่ลูกค้าได้ request มานะครับผมว่าจะเป็นมือจับในห้องน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นที่เก็บรถเข็นของผู้ป่วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับอาม่ามากเลยอาม่าอยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแต่ว่าไม่อยากเดินเยอะประเด็นสำคัญเลยนะครับเรื่องสติกเกอร์คันนี้สวยมากนะครับชื่อผาหล่มสักนะครับจากภูกระดึงเลยแล้วสำคัญเลยนะครับคนที่เลือกสติกเกอร์คนนี้คือ
อาม่า
อาม่าเองเห็นไหมครับว่ารถแกใช่ไหมแกสามารถสั่งทุกอย่างให้เป็นแบบตามที่แกต้องการได้นะครับผม
ตัวเองไม่เคยไปนะ แต่ว่าดูในทีวีดูอะไรเงี้ย
ค่ะ ครับผม
ชอบ
ฮะ
แต่นี่มีรถบ้านแล้วอาจจะไปแล้วนะ
จ้ะ ต้องไปครับ
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรเขามีกระเช้าให้แบบว่าให้นั่งมีคนหาบแล้วสบายแล้วทีนี้ต้องไปสักครั้งหนึ่งแล้ว
จ้ะ ใช่ใช่ ต้องไปแล้ว
accessory ต่างๆที่มีในรถคันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพื่ออาม่าคนเดียวนะครับพี่งามจิตก็เหมือนกันนะครับผมเรื่องความสวยความงามอยากได้อะไรเพิ่มนะคะ
ค่ะ กระจกค่ะ ตรงที่หน้าอ่างน้ำเพราะว่ากระจกเนี่ยเป็นกระจกแบบที่สามารถเวลาใช้เราก็ดึงออกมา
ค่ะ
แล้วเวลาเราไม่ใช้เราก็พับเก็บเข้า
ใช่ไหมคะ
ฝาผนังไป
นี่แหละคือไอเดียของลูกค้าทั้งหมดรถเราเสร็จก่อนนะแต่ลูกค้าบอกว่ายังไม่มีเวลาว่างไปเที่ยวไหนมาคะ
ไปเที่ยวเมืองจีน
ไปเที่ยวเมืองจีนมาฝากรถไว้เป็นอาทิตย์เลยยังไม่มารับนะครับแต่วันนี้พอมาเห็นรถปุ๊บรู้สึกเป็นไงคะ
รู้สึกว่าว้าว
ว้าวเลยว้าวเลย
ก็คือได้อย่างที่ ต้องการ
แอบมีแบบว่าขอเติมแต้มสีอีกนิดหน่อยนะ
ค่ะ
บอกเซลแม็กบอกว่าอยากได้ใบเมเปิลตรงนี้สีสันแบบนี้นะครับ และทริปแรกครับที่จะไป
ก็อาจจะไปใกล้ๆไม่กาญจนบุรี
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ
จ้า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 
แล้วก็ได้ไปเที่ยวในสิ่งที่
จ้า จ้าจ้าจ้า
อาม่าอยากไปเนาะไปแบบให้สนุกเลย
จ้า
เดี๋ยวผมจะตามไปเที่ยวด้วย
ให้แม็กสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็ความรวยตามหลังมา
โอ้ยอันนี้ยินดีเลยครับ
แล้วไว้ขาย
<laughs> โอเค
รถได้เยอะๆหลายๆคัน
ค่ะขอบพระคุณมากเลยครับผม
จ้า จ้าจ้าจ้า
อย่าลืมนะครับ ติดตามเยี่ยมชมเว็บไซต์เราด้วยนะครับ carryboymotorhome.com นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากว้าวเหมือนอาม่าเลยนะครับ ไปเจอผมได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับผมรอทุกท่านอยู่นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับที่ 027528585 023607555 ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ